สวัสดีครับลุงเนสนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับหน้ากาก White God มาแล้วนั่นเองนะครับผมสามวันแรกเหลือแค่กล่องละยี่สิบเพชรเท่านั้นนะครับผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบตุลาคมนะครับผมจะไปถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมก็จะสิ้นปีแล้วนะครับผมใครที่อยากจะได้นะครับผมก็รีบๆเลยนะครับผมสำหรับหน้ากากนี้นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้จะมาสุ่มให้น้องๆดูว่าหน้ากากนี้มันจะออกยากหรือเปล่านะครับผมก็กิจกรรมก็จะเป็นการสุ่มกล่องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ลุงเนสด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมสำคัญเลยคือห้ามพลาดนะครับผมกดติดตามไว้นะครับผมเผื่อเวลาลุงเนสลงคลิปใหม่ๆก็จะได้มาดูกันก่อนเลยนะครับผมโอเคใครที่กดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเว็บเติมดีบริการเติมเกมออนไลน์จำหน่ายบัตรเติมเงินมือถือและบัตรเติมเกมราคาถูกระบบเติมเงินออโต้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยมีให้บริการครบทุกเกมและที่สำคัญเพจเขายังมีกิจกรรมแจกเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปทำตามกฎกติกาลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนะครับผมจะมาในรูปแบบของนี่ครับสุ่มกล่องนั่นแหละนะครับผมแล้วก็กางเกงช้างก็ยังอยู่นะทุกคนเออ ก็ใครที่ยังไม่มีอะไรนะครับผมไอเทมชิ้นไหนก็มาหาสุ่มหาซื้อก็ได้นะครับผมแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาล่าหน้ากาก White God กันนะครับผมโดยที่เราจะสุ่มกล่องนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวนะมันใช้โทเค็นเท่าไหร่แรก อ๋ออ๋อนี่ทุกคนใช้หกสิบเก้าโทเค็นนะครับผมใส่ได้ทั้งหญิงและชายนะครับผมสามวันแรกเหลือกล่องละยี่สิบเพชรนะคนดู ไปเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับอุ้ย เยอะเกินไป เปิดแรกเท่าไหร่ดีคนดูมันลดเท่าไหร่วะอันแรก อืม เท่าไหร่วะ ไปสัก เออเท่าไหร่ดี ปุ๊บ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  ลดได้ไหมอย่างนี้ อ๋อยัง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  อ่ะสักยี่สิบกล่องไหมคนดูมา ยี่สิบกล่องได้ปะ ยี่สิบกล่องลดเท่าไหร่ ใช้เท่าไหร่ อืมอ๋อใช้แปดร้อยลด ผมว่ามันน่าจะมันน่าจะออกนะเอ๊ะ มันน่าจะออกว่ะทีละสิบไปทีละสิบก่อนก็ได้ไปมาผมผมผมสุ่มแบบสิบ สิบกล่องให้ดูอ่ะ เอามาโอ้โห เดี๋ยวนะ สิบกล่องอ๋อได้ยี่สิบโทเค็นก็ตีว่าเท่าไหร่คนดู ตกละ ตกละกล่องละเท่าไหร่กล่องละสองโทเค็นอ่ะไปผมว่ามันต้องมีการันตีว่ะคนดู ปั๊บ โอ้โห เฮ้ยออกยากอยู่นะ ใครที่สุ่มแล้วนะครับน้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วก็ อย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมว่าเสียกันไปคนละกี่เพชรใช้เพชรกันไปคนละเท่าไหร่นะครับผมก็ นะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมเฮ้ยผมเปิด สามกล่องได้เลยพี่อะไรเงี้ยผมเปิดแค่กล่องเดียวก็ได้แล้วขิงกันหน่อยนะครับผมด้านล่างโอเคตอนนี้เรามี สามสิบสามโทเค็นใช่ไหมเดี๋ยวเราไปอีก ไปอีกสิบนะครับไปอีกสิบ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห แต่ว่าพูดถึงถ้าสิบกล่องนะครับเมื่อกี้ผมได้สิบสามโทเค็นใช่ไหมเฉลี่ยแล้ว กล่องไม่ถึงกล่องด้วยซ้ำไปนะสิบกล่องเอ้ยถึงไหมอ๋อกล่องกว่า กล่องกับอีกนิดนึง <laughs> เออถ้าเฉลี่ยแล้วนะออกมาประมาณหนึ่งจุดเท่าไหร่ หนึ่งจุด หนึ่งจุด หนึ่งจุดกว่าเออประมาณนั้นนะครับผมหนึ่งจุดกว่าโทเค็นนะครับ ก็ลองเอาไปหารกันดูนะครับสิบกล่อง หารกับสิบสามใช่ปะล่ะเออก็ตกก็ กล่องนึงมันได้แค่ หนึ่งกล่องกว่าเองโอเคไปอีกสิบครับคนดู รอบนี้น่าจะจบนะครับน่าจะจบไหม น่าจะจบไหมวะ อีกสิบกล่องครับ ปึ๊บไหม จึ๊ก โอ้โห โอ้โห ได้มาสิบเก้าโอ้โห เกือบจบอ่ะคนดูดูดิ เนี่ยเหลืออันเดียว โทเค็นอันเดียวโอเคโทเค็นอันเดียวก็กล่องเดียวไม่ใช่ปุ๊บกล่องเดียวการันตีนะ เออโอเคหนึ่งกล่องก็คือ หนึ่ง โทเค็นเลยนะครับผมโอเคตอนนี้เราสุ่มได้แล้วนะครับลุงเนตก็หมดไปประมาณเท่าไหร่วะเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูเลยใครดูลุงเนตสุ่มตั้งแต่แรกลุงเนตใช้ไปกี่เพชรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวใครคอมเมนต์ดีๆอย่าลืมก็เดี๋ยวอาจจะมีรางวัลให้นะครับ อาจจะไปแจกเพชรอะไรเนี่ยพิมพ์ ยู ไอ ดี ไว้ด้วยนะครับผมคนดู มา นี่ หกสิบเก้า โทเค็น นะครับ ไปเลยดีกว่านะฮะ จึก ไม่ ได้มาแล้วคุณดูสวมใส่เลยแล้วกัน มันก็คล้ายๆกับหน้ากากไฟนะคุณดูก็เดี๋ยวเราออกไปดูที่หน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนหัวก่อนแล้วกัน อ่ะ โอ้โห หัวไหนสวยคนดูมันต้องใส่กับหัวไหนอะ มันสีขาวแล้วมันพอใส่เป็นหมวกนี่มันมันมืดไปเลยอะเดี๋ยวนะต้องใส่กับหมวก ไว้ก๊อตไหม เออ <laughs> ยังไงวะเฮ้ยมันก็โอเคนะอุ้ย โหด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  โหดโหด
Chegou a hora, solta o som.
โหด นี่
Chegou a hora, solta o som.
นี่เป็นไงมาดู โคตรโหด เย็ดเค นี่
Chegou a hora,
อื
solta o som.
มหน้ากาก White God ของเรา นั่นเองนะครับ ผม
Chegou a hora, solta o som.
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมลุงเนสเสียไปกี่เพชรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ
Chegou a hora, solta o som.